วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นอีกหนึ่งวันที่แฟนบอลไทยและชาวศรีลังกาจะจดจำไปอีกนาน เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันฟุตบอลรอบคัดเลือก AFC Asian Cup Saudi Arabia สองพันยี่สิบเจ็ด ที เอ็ม เท่านั้น แต่เป็นเกมที่สะท้อนให้เห็นถึงความต่างของสภาพทีม ความกดดันที่ไม่เท่ากัน และโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้ผ่านรูปแบบการเล่นในสนามของทั้งสองประเทศอย่างเด่นชัด สนาม Racecourse Grounds ใจกลางกรุงโคลัมโบเต็มไปด้วยบรรยากาศที่ทั้งหนักอึ้งและเต็มไปด้วยความหวัง ทั้งของเจ้าบ้านที่ต้องการยื้อลมหายใจในรายการนี้ และของทีมเยือนที่ต้องการยืนยันสถานะของตัวเองว่าเหมาะสมกับการผ่านเข้ารอบสุดท้ายศึกเอเชียระดับทวีปในปี สองพันยี่สิบเจ็ด สกอร์สุดท้าย สี่ถึงศูนย์ ที่ปรากฏบนสกอร์บอร์ดอาจดูเหมือนเป็นเพียงผลการแข่งขันตัวเลขธรรมดาแต่สำหรับศรีลังกาแล้วมันคือประตูที่ปิดเส้นทางของพวกเขาไว้จนหมดสิ้น ขณะที่สำหรับทีมชาติไทยมันคือประตูที่เปิดเส้นทางสู่ความหวังครั้งใหม่อย่างมั่นคงที่สุดครั้งหนึ่งในช่วงปีหลังๆ เกมนี้เป็นรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย นัดที่สองของกลุ่มดีทำให้ทั้งสองทีมรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เกมทดลอง ไม่มีพื้นที่สำหรับความผิดพลาด และจังหวะเล็กน้อยสามารถกำหนดผลลัพธ์ทั้งหมดได้ตั้งแต่วินาทีแรกของเกมนักเตะไทยลงสนามพร้อมความมั่นใจ แรงสนับสนุนจากแฟนบอลที่เดินทางมาเชียร์ถึงโคลัมโบ และการเตรียมทีมอย่างเข้มข้นตลอดหลายสัปดาห์ก่อนหน้า ขณะที่ศรีลังกาก็ลงสนามพร้อมหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แม้รู้ว่าหน้าที่ตรงหน้าคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในเส้นทางคัดเลือกครั้งนี้ก็ตาม ความคาดหวังของทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันอย่างชัดเจนแต่สิ่งที่มีร่วมกันคือความมุ่งมั่นที่ต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างในสนามแข่งขันแห่งนี้ เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นพร้อมกับความกดดันที่ปะทุทันทีตั้งแต่นาทีแรกขององค์การแข่งขันศรีลังกาพยายามเปิดเกมเร็วหวังสร้างเซอร์ไพรส์ให้ทีมไทยแต่ด้วยประสบการณ์ความนิ่งและความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะไทยทำให้รูปเกมค่อยๆเอียงไปสู่ฝ่ายทีมเยือนอย่างชัดเจนภายในเวลาไม่นานการครองบอลที่เหนือกว่าการเข้าทำที่มีแบบแผนและการเคลื่อนที่ที่เชื่อมต่อกันอย่างเป็นระบบทำให้ทีมไทยเริ่มคุมจังหวะและบังคับให้ศรีลังกาต้องถอยลงไปตั้งรับอยู่ลึกอยู่ตลอดเวลา หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้คือการที่ Jude Soonsup-Bell ได้รับโอกาสลงสนามและทำประตูได้ตั้งแต่นัดประเดิมสนามอย่างเป็นทางการให้ทีมชาติไทย เขาไม่ใช่เพียงนักเตะดาวรุ่งที่ถูกจับตามองเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างจังหวะได้ทั้งในพื้นที่แคบ การพักบอลที่ยอดเยี่ยมรวมถึงการเคลื่อนที่แบบกองหน้าสมัยใหม่ที่ช่วยเพิ่มมิติให้เกมบุกของทีมไทยอย่างมาก นาทีที่ไทยได้ประตูแรกจากการประสานงานกันของแดนกลางที่เจาะแนวรับศรีลังกาอย่างแม่นยำ ก่อนที่บอลจะถูกแทงทะลุช่องเข้าไปถึงซุนซับเบลที่คมกริบพอจะยิงผ่านมือผู้รักษาประตูเจ้าบ้านไปแบบไร้ข้อผิดพลาดเสียงเฮของแฟนบอลไทยดังสนั่นแม้จะอยู่ในดินแดนของคู่แข่งก็ตาม การได้ประตูนำเพียงไม่นานยิ่งเพิ่มจังหวะให้ทีมไทยเล่นอย่างลื่นไหลขึ้นเรื่อยๆ การส่งบอลจากหลังขึ้นหน้าเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ นักเตะศรีลังกาพยายามอย่างหนักเพื่อปิดพื้นที่และตัดจังหวะเกม แต่ประสบการณ์ระดับนานาชาติของทีมไทยทำให้ฝ่ายเจ้าบ้านแทบไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ การครองบอลของไทยสูงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ศรีลังกาต้องหันไปพึ่งจังหวะสวนกลับที่บางครั้งก็ไม่สามารถขึ้นบอลพ้นกลางสนามได้ด้วยซ้ำ ซุนซับเบลไม่หยุดเพียงประตูเดียว เขายังโชว์ความเฉียบคมอีกครั้งในประตูที่สองของเขาในแมตช์นี้ ที่เกิดขึ้นจากจังหวะการทำงานร่วมกันอย่างยอดเยี่ยมระหว่างผู้เล่นริมเส้นของไทยที่ตัดเข้าในและเปิดบอลเข้าพื้นที่อันตรายอย่างพอดีทำให้กองหน้าดาวรุ่งผู้นี้ฉีกตัวออกจากกองหลังและยิงประตูได้อย่างเด็ดขาด การทำสองประตูในเกมประเดิมสนามเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายๆ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะรายนี้ รวมถึงการวางหมากของโค้ชที่กล้าตัดสินใจส่งเขาลงสนามในเกมสำคัญเช่นนี้ เมื่อไทยนำห่าง สองถึงศูนย์ รูปเกมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ไทยเล่นด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม เปิดเกมรุกอย่างต่อเนื่องส่งบอลไปมาจนศรีลังกาต้องวิ่งไล่ตามแทบตลอดเวลา สภาพร่างกายของนักเตะเจ้าบ้านเริ่มล้าให้เห็นชัดเจน ขณะที่ทีมไทยยังคงรักษาความเร็วและความแม่นยำไว้ได้อย่างสม่ำเสมอ แม้ศรีลังกาจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่ความแตกต่างของระดับเกมก็เริ่มชัดเจนขึ้นในทุกนาทีที่ผ่านไป ประตูที่สามของไทยมาจากการเข้าทำที่สวยงาม ซึ่งเริ่มตั้งแต่กลางสนามก่อนจะผ่านการทำชิ่งอย่างมีชั้นเชิง บอลไหลไปถึงผู้เล่นริมเส้นที่เปิดบอลแรงและแม่นยำพุ่งเข้าเขตโทษ ทำให้กองกลางทีมชาติไทยวิ่งสอดเข้ามาและยิงประตูแบบไม่ต้องจับ ส่งให้สกอร์ขยับเป็น สามถึงศูนย์ ชัดเจนแล้วว่าเกมนี้กำลังจะเป็นค่ำคืนที่ดีของทีมไทย และเป็นค่ำคืนที่หนักหนาสาหัสสำหรับศรีลังกา หลังจากโดน สาม ประตูศรีลังกาก็ยังคงพยายามเล่นอย่างกล้าหาญ พวกเขาไม่ยอมถออดใจแม้สถานการณ์จะยากเกินกว่าจะพลิกกลับมาได้จริงๆ นักเตะแต่ละคนมีจิตใจที่พร้อมลุกขึ้นสู้ แม้จะถูกบีบให้ถอยลงต่ำและรับแรงกดดันจากผู้เล่นไทยอย่างหนักตลอดเวลา พวกเขายังคงสกัดบอลวิ่งไล่และพยายามครองบอลให้ได้อย่างน้อยเพื่อหายใจบ้างในแต่ละช่วงของเกมแฟนบอลในสนามแม้จะเงียบลงไปบ้าง แต่ยังคงส่งเสียงเชียร์ให้ทีมของพวกเขาสู้ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ประตูสุดท้ายของเกมเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังจากความผิดพลาดเล็กๆของแนวรับศรีลังกาที่จ่ายบอลพลาดกลางสนาม ทำให้ไทยฉวยโอกาสสวนกลับอย่างรวดเร็ว บอลถูกแทงทะลุให้กองหน้าที่เติมขึ้นมารับบอลและยิงผ่านผู้รักษาประตูอีกครั้งอย่างเฉียบขาดทำให้สกอร์ขยับเป็น สี่ถึงศูนย์ แบบปิดเกมอย่างสมบูรณ์ไม่มีข้อกังขาใดๆเหลืออยู่ทั้งสิ้นไทยควบคุมเกมได้จนวินาทีสุดท้าย และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น มันคือความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ว่าศรีลังกาต้องโบกมือลาการแข่งขันรายการนี้อย่างเป็นทางการ ขณะที่ไทยเดินหน้าเข้าใกล้การผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปอีกก้าวหนึ่งอย่างภาคภูมิใจ แม้จะพ่ายแพ้ด้วยสกอร์ที่ไม่น่าดู แต่สิ่งที่ได้รับจากฝั่งศรีลังกาคือคำชื่นชมเรื่อง การต่อสู้อย่างกล้าหาญ แม้รู้ว่าโอกาสผ่านเข้ารอบมีน้อย แต่พวกเขาก็ยังเล่นด้วยหัวใจอย่างที่สุดตลอด เก้าสิบ นาทีความมุ่งมั่นนี้กลายเป็นสิ่งที่สื่อหลายสำนักพูดถึงหลังเกม เป็นเครื่องยืนยันว่าแม้พวกเขาจะตกรอบไป แต่ก็ไม่เคยก้มหน้ายอมแพ้ต่อหน้าคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ความตั้งใจของทีมเจ้าบ้านทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความหมายที่มากกว่าตัวเลขบนสกอร์บอร์ด ด้านทีมชาติไทยนอกจากชัยชนะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เกมนี้แสดงให้เห็นว่าไทยมีทั้งระบบการเล่นที่ชัดเจน นักเตะที่มีศักยภาพและความสามารถในการควบคุมเกมใหญ่ๆได้อย่างยอดเยี่ยมแรงสนับสนุนจากแฟนบอลทั้งในสนามและทางออนไลน์ทำให้พลังของทีมชาติไทยทวีคูณทำให้ชัยชนะนี้ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรายการนี้มีความหมายต่ออนาคตของฟุตบอลไทยบนเวทีเอเชียในระยะยาว ไฮไลท์ของเกมถูกเผยแพร่บน YouTube ภายในเวลาไม่นานและได้รับการรับชมจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็ว ขณะที่บัญชีทางการของ เอ เอฟ ซี Asian Cup บน Instagram ก็โพสต์คลิปเฉลิมฉลองชัยชนะของทีมไทย พร้อมข้อความที่สื่อว่าทีมไทยกำลังไปได้สวยในเส้นทางสู่รอบสุดท้าย มันกลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แฟนบอลไทยแสดงความภาคภูมิใจอย่างมากในโลกออนไลน์ ความรู้สึกกของค์การได้เห็นชื่อประเทศไทยถูกกล่าวถึงในเวทีระดับเอเชียอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่แฟนบอลรอคอยมานาน และเกมนี้คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ความหวังนั้นชัดเจนขึ้นกว่าเดิม การชนะ สี่ถึงศูนย์ ในเกมเยือนไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในฟุตบอลระดับทีมชาติ ความเฉียบคมความลงตัวและความกระหายชัยชนะของทีมไทยสะท้อนให้เห็นว่าเส้นทางสู่เอเชียนคัพครั้งใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงความฝัน แต่เป็นเป้าหมายที่จับต้องได้จริง นักเตะทุกคนรู้ดีว่าทุกแต้มมีค่ามากที่สุดในรอบคัดเลือก และแต่ละเกมคือบทพิสูจน์ของพวกเขาในฐานะตัวแทนประเทศ การเล่นอย่างเต็มที่ในทุกนาทีคือสิ่งที่ทำให้ชัยชนะนี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันการปรากฏตัวของซุนซับเบลในเกมนี้กลายเป็นประเด็นที่สื่อไทยและเอเชียให้ความสนใจอย่างมาก การทำสองประตูในเกมสำคัญบ่งบอกว่าเขาพร้อมเป็นอนาคตของฟุตบอลไทยในระยะยาว ไม่ได้เป็นเพียงชื่อหนึ่งในรายชื่อนักเตะ แต่เป็นตัวจริงที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริง ความเชื่อมั่นที่โค้ชมอบให้เขาได้รับการตอบแทนอย่างสวยงาม แอลมันอาจเป็นการเปิดประตูสู่อีกหลายแมตช์ที่เขาจะได้ลงสนามในบทบาทสำคัญมากขึ้นในอนาคต ในมุมของแฟนบอลไทยนี่คือค่ำคืนที่สวยงามพวกเขาได้รับการยืนยันว่าแนวทางและศักยภาพของนักเตะชุดปัจจุบันกำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง ขณะที่การวิจารณ์หรือความกังวลก่อนหน้าถูกลดทอนลงด้วยผลงานที่น่าประทับใจในสนามทุกคนต่างเห็นตรงกันว่าไทยกำลังกลับมาสู่จุดที่แข็งแกร่งของฟุตบอลอาเซียนและพร้อมขยับสู่การแข่งขันระดับเอเชียได้อย่างเต็มตัวอีกครั้ง ในมุมของศรีลังกาแม้จะต้องยอมรับผลการแข่งขันที่หนักหน่วง แต่สิ่งที่พวกเขาพิสูจน์ให้ผู้ชมเห็นคือหัวใจที่สู้ไม่ถอย นักเตะของพวกเขาอาจไม่ใช่ผู้เล่นระดับสูง หรือมีทรัพยากรเทียบเท่าทีมที่พวกเขาต้องเจอในรอบคัดเลือกแต่พวกเขาแสดงให้เห็นว่ารักในเกมฟุตบอลมากแค่ไหน การต่อสู้จนจบคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาได้รับการยกย่องจากผู้ชมหลายคน แม้จะไม่มีแต้มติดมือก็ตาม หลังจากเกมนี้ทีมชาติไทยจะเดินหน้าต่อไปในรอบคัดเลือก ด้วยความมั่นใจที่สูงขึ้นกว่าเดิม และความชัดเจนในเกมของพวกเขามากยิ่งขึ้น นักเตะทุกคนรู้ดีว่ายังมีภารกิจที่ต้องทำและเป้าหมายคือการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบียให้ได้ การแข่งขันยังไม่จบและเส้นทางยังมีอีกหลายเกมรออยู่ แต่ชัยชนะ สี่ถึงศูนย์ เหนือศรีลังกาคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าทีมกำลังเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง และเมื่อย้อนกลับมามองค่ำคืนในโคลัมโบอีกครั้ง มันชัดเจนว่าฟุตบอลคือเรื่องของความตั้งใจ ความพยายามและโอกาสที่ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไทยได้พิสูจน์ตัวเองศรีลังกาได้พิสูจน์หัวใจของพวกเขา และแฟนบอลก็ได้เห็นเกมฟุตบอลที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความกดดันและความหมายที่มากกว่าแค่ผลการแข่งขัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่เกมหนึ่งในตารางแข่งขัน แต่มันคือบทบันทึกอีกหนึ่งหน้าของประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยบนเส้นทางสู่เอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบเจ็ด